ไม่เอาอ่ะไม่เอาเป็นลูกเรือแล้วอ่ะ จะไม่อยากเป็นลูกเรือแล้วอ่ะทำไมอ่ะทำไมต้องให้แจงเป็นแต่ลูกเรือลูกเรือด้วยอ่ะ พอเป็นลูกเรือนี่พูดตรงๆนะว่าภารกิจก็ภารกิจเถอะถามว่ากลัวใครไหมก็ไม่ค่อยขนาดนั้นแต่ว่า ก็ต้องรักษาชีวิตตัวเองให้ดีๆก่อนแหมแล้วยืนทำภารกิจกลางพายุหิมะใช่นะ ไอ้ปังมันวิ่งผ่านแจงไปนะคะทุกคน อุ๊ย เรียบร้อยไอ้ปังน่าจะเป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยแหละเพราะว่าดูเหมือนว่า มันค่อนข้างวิ่ง quest ได้ค่อนข้างฉลาดอยู่ เราไปห้องนี้ดีกว่า ไม่มีใครเปิดไฟเลยเหรอถามจริงนี่เขาไปเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นมาเนี่ยโอ้เปิดไฟละ มาแล้วจ้า ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมห้องล่าง ดีไม่มีใครอยู่ ปึ๊บ มือสนายอยู่ข้างบน มือสนายอยู่ข้างบน มือสนายอยู่ตรงนี้อยู่ตรงห้องนี้เลย นี่ เมื่อกี้มือสนายอยู่นี่เลย มันมุดท่อไปแล้วแน่เลยอ่ะ โอเคเอา quest นี้ให้เสร็จก่อน ไปทางด้านขวาเราเสร็จแล้วนะคะทุกคน อุ๊ย โอ้โหคุณอมได้แบบว่า
โอ้โห
อะไรขนาดนั้นน่ะ
ใครโอมโอ้โห พระเจ้าช่วย
ไม่นะอย่าบอกนะว่านี่เราเป็นคนดีที่อยู่ในฝูงของพวกคนชั่วเห
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้แป้งก็อยู่กับป๊อปไม่ใช่เหรอในห้องแอด
รอเนี่ย
หนูไม่ได้อยู่กับพี่ป๊อปค่ะเพราะว่าหนูกลัวพี่ป๊อปหนูก็เลยเดินลงมา
มินอะ ตอนมันเกิดเหตุ sniper อะ
คือต้องบอกว่าตอนที่อยู่เหตุ
ผมมาอยู่ในห้องแอดมิน
sniper หนูอยู่ตรงลาวาค่ะ
อ่าใช่แล้วแป้งเดินเข้ามา แล้วก็ไปส่องส่องชีพจรคนถูกป่ะ
ใช่หนูส่องที่ประจรคนเสร็จปุ๊บ
แล้วป๊อปก็เดินเข้ามา
อืม
หนูเดินลงมาแล้วก็ไปทางห้องเติมน้ำค่ะ
ทันที
แจงเจอศพพี่ไม้อยู่ขวาบน แต่คิดว่าคนอื่นๆเนี่ยน่าจะโดนมวบไปละ
ผมอยู่
โอ้โหแต่ถ้าม่วมนี่เราต้องหาคนม่วมให้เจอ
ซ้ายมือ
ไม่ฆาตกรด้วย
ไม่งั้นเราจะโดนม่วมกันหมด
เราต้องหาฆาตกรด้วย
แล้วไฟปิดบ่อยมากเฮ้ย
ไม่แล้วประเด็นคือผมตายเหรอ
ผมกด skip ไม่ทัน
เฮ้ย
แล้วคนอื่นไม่กด skip ถ้าไม่แน่ใจอะ
พี่ชาโมก็น่าจะอันตรายแจงเชื่อใครไม่ได้แล้วว่ะทุกคนแจงต้องทำยังไงดี หนูว่ารอบนี้แจงจะเป็นฆาตกรคนที่สี่พี่เกด อย่ามายุ่ง ไป พี่กิจกำลังดูชีพจร พี่กิจดูชีพจรอยู่เฮ้ยสงสัยพี่โซอ่ะแจงสงสัยพี่โซ พี่เกดนั่นไง ไอตัวมั่ว โอ้โห
เฮ้ย
อร่อย
MVP สุด
ไอตัวน่ากลัว
เขากินฆาตกรทั้งสองคนเข้าไปและหนูโดนโหวตออกครับบ้าที่สุด
เออไม่ใช่โดนโหวตออก
ไป let's go
Let's go
วู
ใช่
้
ผมแปลกแยกจากชาวบ้านเขา
อยากเป็นมั่ง จะบอกว่า อุ๊ย เราได้เป็น นักต้มตุ๋น ฮ่าฮ่ารอบนี้แต่ได้เป็นนักต้มตุ๋นนะคะ โลกของนักต้มตุ๋นก็คือต้องฆ่าคนแล้วก็ต้องหลอกให้มีการ sabotage เกิดขึ้นนะคะผม ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจ ตกใจกลัว ตกใจกลัวก่อน ตกใจกลัว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราอยู่กับ นาซาไม่ทำชั่ว โอ้ อยู่กับป๊อปโซเดอร์ <laughs> ให้เขาจัดการกันเองดีกว่านะคะ เรายอมรับเลยว่าเขาเป็นฆาตกรคู่รักที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ อุ๊ย
โคตรใจร้ายเลย
อะไรอ่ะ
พี่ไม้ทำอะไรลงไป
ไวไวมาก
ทำสดเด้อทำไม
อ๋อ โซเดอร์ไม่เคยได้เล่น
หนูขอถามก่อนว่าใครอยู่ที่ไหนบ้าง
อืม
คู่เลยนะแพ็คคู่เดิมเลยนะ
เมื่อกี้ แจงพูดก่อนเลยนะ เมื่อกี้แจงอยู่กับพี่โซ
ที่ไหน
ต่อห้องกล้องวงจรปิดจ้ะ
แล้วพี่แจงเห็นหรือไม่ว่าใคร
เอางี้อย่างนี้
ออกไปจากไม่เอาไปไม่พูดก่อนใครอยู่ที่ไหนต่อ
ยังเอาตรงเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูกล้องวงจรปิดเลยเพราะว่าอยู่กับพี่โซแล้วก็กำลังกลัวพี่โซอยู่
โอเค
ก่อนหน้านี้ผม
พี่แป้งอยู่ไหน
ฉันอยู่ห้องอาหารจ้า
ดาวน์โหลดข้อมูล แป้งก่อนนะ ก่อนหน้านี้ผมดาวน์โหลดข้อมูลอยู่กับชาโม่ที่
นะฉันอยู่ห้องอาหารจ้า
cafeteria แล้วก็ผมลงมาที่ห้องรูดบัตรต่อ
อยู่ข้างล่างสุดห้องคอมูกับ
แต่ชาโม่ ไปไหนไม่รู้
thuchy
ผมเห็นช้างโมอยู่กับผมข้างล่างขวาสุดนะ
ก็
นั่นแหละห้อง
พี่ไม้
น่าจะดาวน์โหลดข้อมูลจริงอ่ะเพราะ
คอมู
อ๋อ
ว่าผมดาวน์โหลดกับเขา
อืม
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่มี sniper แน่นอนเพราะว่าไม่มีบนหัว
ผมไม่รู้ว่าโสดเดอร์หรือ eva ตายยังไงแต่อาจจะหรือเปล่า
มันเร็วมากอะเมื่อกี้
อ้าวแล้วใครเป็นคนฆ่าพี่ป๊อปอ่ะ
อืม
ถูกอมหรือเปล่า
พี่ป๊อปอยู่ที่พื้น
ไม่รู้
ในห้อง
ไม่รู้ต้องรีบแล้ว
ไม่พี่ป๊อปเป็น
พยาบาล
อ๋อพี่ป๊อปเป็นศพเหรอ
ศพดิ ใช่ใช่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหวตโอ้โหเกือบไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้โหวตเลย
อ้าว
ผม skip ก่อน
พี่แป้งคุณนั่นแหละเป็นคน
อ๋อไม่มีใครเห็นว่าตัวเองอยู่ห้อง
เอาแสดงว่าพี่กิจโดน
ฆ่า
พยาบาลเลย
อม หรือพี่
เออ
โอ้
กิจตายเลยเอาไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้บังอาจอมพี่กิต
รู้อะ
เอาละสิ <laughs> เจนก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นใครอะไรยังไงบ้างรู้เพียงแค่ว่าเราต้องฆ่าให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเอง เฮ้ยเรายังฆ่าใครไม่ได้ตอนนี้ เฮ้ยไม่กล้าฆ่าใครเลยอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนาชาไม่ทำซั่ว เราฆ่าพี่ไว้ก่อน วิ่งมาห้องนี้แล้วก็มาดูแอะ อุ๊ย ไอ้ทัศมันอมแจงอ่ะแล้วแจงเป็นฆาตกรอยู่ดีๆอ่ะแจงโดนกินนะไอ้ทัศไอ้ชั่ว มีใครในท้องไหม มี ใคร ในท้องไหม แล้วแจงฆ่าไม่ได้อะเมื่อกี้มาโทรพี่แป้งช่วยด้วยพี่แป้งช่วยด้วยพี่แป้งช่วยด้วยพี่แป้งพี่แป้งต้องจัดการไอ้ทัศ นั่นไงโถ่เอ้ยไอ้ทัศ พี่แป้งไม่ยอมฆ่าไอ้ทัศอะมันอยู่คนเดียวแล้วอะพี่แป้ง พี่โซ โอ้โหจบเลย ตายพอโหวตปุ๊บแจงตายเลยนะคะ
โอ้โห
หนู
อื
หนูสันนิษฐานว่าเป็นพี่ทัศน์หรือเปล่าที่เป็นฆาตกรแต่ว่าคนที่ยังเป็นไอ้กินงำงำอะยังมีอยู่
ม
ไม่ใช่ผมแน่
แต่พี่อ่ะ
พี่โมอยู่กับใครอะ
ๆผมอยู่คนเดียวแต่ก่อนเกิดเรื่องอ่ะผมผ่านแป้งไปแป๊บหนึ่ง
แต่หนูคิดว่า
เอางี้ใครอยู่ห้องกล้องเมื่อกี้
ไม่ใช่หนูอะ
ผมอยู่ครับแต่ไม่เห็นอะไรเลย
แป้งมันอยู่ห้องรูดบัตรอ่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะ
รูดบัตรคือตรงไหน
แต่พี่ทัศน์เพิ่งวิ่งออกมาจากทางนั้นนะ
ห้องแอดมินไง ห้องแอดมินไง
แม่ง
เพราะว่าหนู
ผม
เออ
สวนกับพี่ทัศน์
ไม่ผมอยู่ห้องกล้อง แล้วก็ไปข้างบนไปเจอพี่โซกำลังสแกนอะไรอยู่ไม่รู้ที่เอ็กซเรย์อะ
ไม่รู้อ่ะเอาไอ้โม่ก่อน
แต่
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
ผม
ไม่รู้อ่ะพี่รอยาอย่างเดียว
ฮะ
อะไรวะ
แล้วแจงเพิ่งฆ่าไปอะแจง
ไม่รู้
แต่ผมมาสงสัยปางมันทำไม
ฆ่ามันต่อไม่ได้เว้ย
คุณมั่วแล้ว
เจอศพทุกครั้งเลย
อยู่เป็นคนดวงดี
โซ โซมั่วอย่างนี้ว่าโซใช่แน่นอน
ไม่รู้พี่ ไม่
เฮ้ยเสียงอย่าแตกดิเสียงอย่าแตก
พี่อะเห็นปางสแกนอยู่แต่พี่จะโหวตปาโม่
หนูว่าพี่ทัศน์
ผมทำงานขยันขันแข็งพวกคุณหูเบา
เอา
ไม่หนูไม่ได้เชื่อใครเลยหนูเชื่อว่าหนูว่าพี่ทัศน์เป็นคนทำ
ลูกเรือโอ้ย
ผมว่าไอ้ทัศน์เป็น
เนี่ย
เดี๋ยวปางอยู่กับพี่นะ
คนทำปะโถ
ไม่เอาอะ
อยู่ไอ้ทัศน์มันก็ชนะหรอกปะ
ไม่อยู่
ปะโถเอ้ย แม่ง แจงจับแยกเลย ยังไงทัศน์ก็ชนะอยู่แล้วปะ เร็วเร็ว เฮ้ยมันแก้ด้วยว่ะ แหมเว้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้การ นั่นไงมันอมไปแล้ว ทำไมไม่มีใครเชื่อไอ้ปางวะ
บอกแล้
แล้วคือรอบเนี้ยแจงกับพี่แป้งได้เป็นฆาตกร2คนแล้วไอ้ทัดอมไปหมดเลย
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
เฮ้ยหิวเหลือเกิน
ผมกำลังพูดว่าไอ้ทัดอมใครก็ได้อมต่อหน้าก็ชนะแล้วเนี่ย มันเหลือสองคนอะ
ผมเดินไม่ถึง1 นาทีเลยอ่ะ
แล้วประเด็นคือหนูไปเจอพี่ป๊อปพอดีหนูก็ยังพูดว่าโสดเด้อน่าสงสารที่สุด ในระหว่างที่พี่ป๊อปกำลังสแกนตัวอยู่นั้นฉันก็ฆ่าเขา
โอ๊ย หรือว่าพี่ทัศน์เป็นคนทำ
โอ้โหมันเป็นแบบที่แบบว่าน่า
ไม่
ไม่แล้ว
จับตามองมากเพราะว่าทุกคนแบบเราแพ้เพราะตัวอมจริงๆอ่ะ
แล้ว
ปวดหัวเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่แล้ว แล้ว แล้วโหวตผมแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่มีเหตุผล
เออมั่วซั่ว
อะไรเลย
พี่โซ
พี่กินน่ากลัว
โซ
คือตัวมั่ว
ตัวแบบนี้พี่กิน
ตัวดีเลย
เลยอ่ะ
น่ากลัว
พี่โซคือฆาตกรคนที่ 4โอ้โหพี่ไม่มีหลักการเลยอ่ะพี่โซ
ผมได้เล่นบ้าง
โอ้โห แล้วไม่ได้ฆ่านี่มันคันมือจริงๆคัน
โอ้โห
ผม
มือ